ด้วยเนาะทุกคนเป็นใครก็ตื่นเต้นเอ็นดูเสียงคนโก้นางดีใจอ่ะทุกคนน้องดีใจอ่ะเป็นบุ๋มบุ๋มก็แบบ สงสัยเป็นบุ๋มฉี่ราดตรงนั้น <laughs> ตื่นเต้นไงดีใจทั้งดีใจทั้งอะไรมันคือความฝันของน้องแล้วมันคือแบบแล้ว อายุ27อ่ะทุกคนมีบ้านมีรถมีครบทุกอย่างอ่ะ คือมันสุดๆแล้วภายใน4 ปีอ่ะ เขาทำได้แล้วเขาเหนื่อยมาตลอดแล้วเขาทำได้ตัวตอนนี้อย่านะ อย่านะมีคนไอ้นี่ละแล้วทำไมไม่มีปายมาทำไมปายไม่มาทำไมปายไม่นู่นไม่นี่ ทำไมไม่เอาปายมาด้วยอย่านะอย่านะอย่ามาดามงดราม่านะด้วยมันเป็นวันเกิดของคนโก้จะให้ปายมาทำเพื่อ มันก็ต้องเป็นวันครอบครัวของเขาปายมาก็เดี๋ยวไปแย่งซีน <laughs> นั่นแหละแล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่แสดงความยินดีแล้วรู้ได้ไงว่าปายไม่รู้ ขนาดปาย ซื้อรถคนโก้เขายังรู้เป็นคนแรกเลยทำไมก่อน ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
บ่เป็นหยังละ
บ่เป็นหยังแล้ว
บ่เมื่อยละบ่เมื่อยละ ไม่หิวละ อ่ะเดี๋ยวให้เขาลงไปก่อน โอ้ยดีใจมากเลยครับดีใจมากเลยครับ รถมันไฟแรงครับมันก็เลยดัง
นี่คันแรกของประเทศไทยเลยนะ
จริงเหรอฮะ
จริง
จริงเหรอครับ
จริงเมื่อกี้พี่เขาบอกมา
คันแรก คันแรก แล้วพ่อไปโอ้ยขอบคุณครับ ดีใจดีใจทุกคน โอ้สาธุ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  โอ้โหดีใจพ่อมา แม่มา
อย่ามองตรงนี้อย่าเพิ่งมองนะตรงนี้ ปิดไว้ก่อน ไปทางนี้เนี่ย
ดีใจมากเลย ที่แรกมันพอได้ที่แรกเลยเศร้าถอดใจเรา ฮะ เราไม่เห็นรถเราเว้นไปเว้นไปเว้นไป
อย่าลงอย่าลง
นี่แม่นี่แม่อย่างงี้แม่แม่ทำอย่างงี้ เออ
ครับพร้อม 1 2 3
โอเค
ครับอันนี้
อุ้ยขอบคุณพี่ชาย
เป็นดอกไม้ครับแล้วก็จริงๆตามธรรมเนียมของบ้านเรานะครับประเทศไทยเดี๋ยว
ครับ ครับ
ไหว้แม่ย่านางซะหน่อย
ครับครับผมดีดีครับดีเลยครับดีเลยครับ
ดีไหมครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ ผมเตรียมพวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้เลยครับมา นุกปากหน่อยพ่อเอาถือก่อน โอ้ดีใจมากเลย
ครับเชิญครับ
พี่อยู่ทางนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับ
เอามาตรงนี้ก่อนจะได้เปิด พี่กระจกมันสามารถเปิดได้หรือยังเนี่ย
ยังครับเพิ่งติดฟิล์มเสร็จเมื่อวานครับรถเพิ่งถึงกรุงเทพเนี่ยเมื่อวันซืนนี่เองครับ
ยังใช่ไหม โอเคโอเค ยังเนาะ อันนี้ล็อกไว้อยู่ใช่ไหมพี่
อันนี้ล็อกไว้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรื่องการใช้งานเดี๋ยวไว้เราอธิบายกันตอนหลังก็ได้ครับ นี่ครับนี่พวงมาลัยครับคุณนุ๊กครับ พวงมาลัยครับ
ครับ
ขึ้นนั่งเลยครับสวยๆเลย
โอ้โห เอาไว้พี่เอาวางไว้ตรงไหนนะพี่
คอนโซลกลางครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาหันไปทางนี้ได้ไหมหรือโอเคครับ
ได้ครับ
โอ้โห โอ้ยสาธุ ขับขี่ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับไปที่ไหนก็มีแต่รุ่งเรืองไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเด้อปลอดภัยเด้อ สาธุ
ขอให้เฮงๆรวยๆมากมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยครับ นะครับผมมีเตรียมเค้กมาให้ด้วยจากทีวีมอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมเอาเค้กให้ครับคุณนุ๊กครับ
ๆได้ครับ เดี๋ยวพ่อค่อยขึ้นนะเดี๋ยวพ่อค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนี่เอาเค้กก่อนก็ได้ ใจมากดีใจมาก
อยู่นี่แหละเกมอยู่นี่แหละ
โอเคโอเคขอบคุณนะ
คุณนุ๊กครับอันนี้เป็นเค้ก
ว้าวเค้กเหรอ
นะครับแล้วเป็นรูปรถเวลไฟด้วยตามจริงเลยครับ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณมากเลยครับผมครับ
ลมเป็นแรงไป
เดี๋ยวฝากไว้ครับกับทีมงานก่อนไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
อ่ะถ่ายรูปมาพี่ถ่ายกับผมหน่อย
ขอบคุณครับ มา ขอบคุณนะครับพี่
ระวังหัวนะ ระวังหัวเด้อระวังหัวเด้อ อ่ะพี่
ครับ
นี่ก่อน
ด้วยเด้อ
ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับพี่สาวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมไปรอดูด้านนู้นนะครับขอบพระคุณครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ อ่ะ
เกิดมีเวลาประมาณ10 นาที ไก่
เฮ้ย
อันนี้
โอเคพ่อขึ้นนั่งให้เกินหน่อย
อันนี้แม่ปัตตานีหลวงปู่ทวดไปดูแล
แม่กับพ่อขึ้นทางโน้นแม่ขึ้นทางโน้นพ่อขึ้นทางนี้ไปแม่อ้อมไปทางนี้ก็ได้ ก็เปิดจริงสิละเปิดธรรมดา ไปเปิดธรรมดาไปเนี่ยไปขึ้นนี่เนี่ยขึ้นนี่ไป
โอ้เราไม่กล้าเนาะ
ให้พ่อกับแม่ขึ้น
ไปพ่อเติมเลย
อะไรนะ ไอเดี๋ยวหาอะไรมาพ่วงหลัง โอ้ดีใจดีใจ
แต่เขายังอยู่เหมือนรถปกติเราใช่ไหมเนี่ย
อยู่เหมือนเดิมอยู่พ่อ
แต่ไม่ได้เคลื่อนไปทางไหนใช่ไหม
ไม่อยู่ โอ้ยดีใจ อะไร
คุณนุกมีเลย
ไหน เดี๋ยวให้พ่อแกไหว้รถให้ก่อน เป็นไง
การนะครับเดินทางใกล้ๆก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
สาธุ
มานุกระโดนเลยขี่ไปเห็นงานเหตุการณ์ ขี่ไปทำงานทำการใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผลเงินผลทองนะครับโชคโชคหมันหมานะครับขอให้คุณนุช คู่บุญกับการทำงานกับการเดินทางของนุชดลนะครับขอให้โชคดีตลอดไปครับลูกชายครับ
ดีใจ ดีใจดีใจแม่ดีใจ
ตลอด
ครับ
ทางนะครับ
ไป โอ้ย